ในปี 2025 นี้นะ ราคาทองคำนี่เรียกว่าวิ่งกันแบบรถไฟเหาะเลย ผันผวนรุนแรงจนกลายเป็น Talk of the Town เลยก็ว่าได้ แล้วทำไมล่ะ ทำไมสินทรัพย์ที่ดูเหมือนจะเก่าแก่ชิ้นนี้ ถึงกลับมาอยู่ในสปอตไลท์อีกครั้ง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย
เอาละมาเริ่มเจาะลึกกันเลย ดูที่กราฟนี้สิเห็นชัดๆ เลยว่าราคาทองคำมันพุ่งขึ้นมาตลอดทั้งปีได้ยังไง จากตอนต้นปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,600 กว่าดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วดูสิพอมาถึงเดือนตุลาคม พุ่งไปแตะจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลยที่ 4,381 ดอลลาร์ โอ้โห เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ
ตัวเลขนี้ตัวเดียวบอกทุกอย่างได้เลย คือถึงแม้ว่าช่วงหลังๆ จะมีราคาตกมาบ้างนะ แต่ถ้าเรานับตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันยังให้ผลตอบแทนบวกไปกว่า 52%นะ ก็ไม่แปลกใจเลยที่มันจะกลายเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของปี 2025 ไปเลย ทีนี้คำถามที่หลายคนคงสงสัยก็คือ เฮ้ย แล้วอะไรล่ะที่มันอยู่เบื้องหลังการวิ่งขึ้นของราคาทองคำรอบนี้ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ตอนนี้ปาร์ตี้มันจบแล้วหรือยัง แล้วไอ้คำถามที่ว่าปาร์ตี้จบแล้วหรือยัง เนี่ยแหละมันพาเราไปสู่การถกเถียงครั้งใหญ่ที่มีมานานมากแล้วว่า จริง ๆ แล้วทองคำเนี่ยมันคือสินทรัพย์ปลอดภัยที่คลาสสิกตลอดกาลหรือมันเป็นแค่สินทรัพย์ที่ไร้ประโยชน์กันแน่ อ่ะก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาเคลียร์คำนี้กันก่อนดีกว่า สินทรัพย์ปลอดภัย หรือที่เขาเรียกกันว่า safe haven asset พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือสินทรัพย์ที่คนเชื่อว่า ต่อให้ตลาดจะปั่นป่วน เศรษฐกิจจะไม่ดีแค่ไหน สินทรัพย์ตัวนี้แหละ จะยังคงรักษามูลค่าของมันไว้ได้ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำซึ่งนี่ก็คือบทบาทที่ทองคำได้รับมาตลอดเลย แล้วก็ไม่ใช่แค่ปี 2 ปีนะ คือเป็นร้อยร้อยๆปีเลยที่ทองคำเนี่ยถูกยกให้เป็นสุดยอดของการเก็บรักษามูลค่าและความมั่งคั่ง เป็นสิ่งที่คนเราเชื่อมั่นกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเลย
แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะคิดแบบนั้นนะ อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ปู่นักลงทุนระดับตำนานของเราเนี่ย เขาก็เคยวิจารณ์แบบเจ็บๆเลยว่า ทองคำมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้สร้างอะไรขึ้นมาเลย เขาเคยพูดไว้เมื่อปี 2011 ว่า ถ้าคุณมีทองคำ1ออนซ์แล้วถือมันไปตลอดกาลสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีทองคำแค่1ออนซ์เท่าเดิม แค่นั้นเลย
เอาล่ะ พอเราเห็นภาพรวมของทั้งสองมุมมองแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ปัจจัยอะไรกันแน่ที่มันทั้งผลัก ทั้งดึงราคาในปี 2025 อะไรที่ทำให้ราคามันวิ่งขึ้นมาขนาดนี้ในปี 2025 มันมีหลายปัจจัยผสมกันเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะสงครามการค้าของสหรัฐ แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพเศรษฐกิจของอเมริกาเองด้วย พอสหรัฐลดดอกปุ๊บ เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่า ทองคำในสายตานักลงทุนที่ถือเงินสกุลอื่นก็เลยดูน่าสนใจขึ้นมาทันที แถมยังมีธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะพี่ใหญ่อย่างจีนเนี่ยไล่เก็บทองคำเข้าคลังกันใหญ่ และแน่นอนพอตลาดมันร้อนแรงแบบนี้ ก็ต้องมีการเก็งกำไรเข้ามาผสมโรงด้วยเป็นธรรมดา อ้าว แล้วตอนที่ราคามันร่วงหนักในเดือนตุลาคมล่ะ มันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องบอกว่ามันคือหนังคนละม้วนเลย คือสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้น ความตึงเครียดเรื่องการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนมันเบาลง พอเป็นแบบนั้นเงินดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่า ทองคำก็เลยน่าสนใจน้อยลงไป ประกอบกับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ ก็เริ่มเห็นกำไรเยอะแล้ว ก็เทขายทำกำไรกันออกมา หลังจากที่ราคาไปอยู่ในจุดที่เรียกว่า ซื้อมากเกินไป หรือ overbought นั่นเอง แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเจสันลอรี่จาก Delon Gage Metals ออกมาบอกนะว่า เฮ้ใจเย็นๆ นี่มันก็แค่ปฏิกิริยาปกติของตลาดนั่นแหละ หลังจากที่ราคามันวิ่งขึ้นมาแรงขนาดนั้น คือพูดง่ายๆว่าเป็นการปรับฐานเพื่อไปต่อ ไม่ใช่การพังทลายอะไรทั้งนั้น นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ทีนี้เราลองเปลี่ยนโหมดมามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่า มาดูกันว่าพวกวาณิชธนกิจ หรือแบงก์เพื่อการลงทุนใหญ่ ๆ เนี่ยเขามองอนาคตของทองคำกันยังไง โห แล้วดูตัวเลขคาดการณ์นี่สิ น่าสนใจมาก คือจะเห็นเลยว่าสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ทั้งสองเจ้าเนี่ยยังมองบวกกับทองคำในระยะยาวมาก ๆ เลยนะ อย่าง Goldman Sachs เนี่ยเขาคาดว่าภายในเดือนมีนาคมปีหน้า ราคาจะไปถึง 4,440 ดอลลาร์ แล้วมองไปไกลถึงปลายปี 2026 ที่ 5,055 ดอลลาร์ ส่วน JP Morgan ก็มองเป้าเดียวกันเลยที่ 5,055 ดอลลาร์ ในปี 2026 และยังคาดการณ์อีกนะว่าอาจจะไปได้ไกลถึง 6,000 ดอลลาร์ ในปี 2028 เลยทีเดียว พอเห็นแบบนี้แล้วหลายคนก็อาจจะเริ่มสนใจ แล้วถ้าอยากจะลงทุนในทองคำบ้างล่ะ จะทำได้ยังไง มาเดี๋ยวส่วนนี้เราจะมาดูกันว่ามีช่องทางหลักๆ อะไรบ้าง หลักๆ เลยนะก็จะมีอยู่ 3 เส้นทางด้วยกัน แบบแรกคือคลาสสิกสุดๆ ไปซื้อทองคำจริง ๆ มาเก็บเลย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือทองคำแท่ง แต่อันนี้ก็ต้องคิดเรื่องที่เก็บให้ดีๆ นะ แบบที่ 2 คือลงทุนผ่านสิ่งที่เรียกว่า ETCS อธิบายง่ายๆ ก็คือเป็นกองทุนที่ราคาเคลื่อนไหวตามราคาทองคำเลย โดยที่เราไม่ต้องมีทองจริง ๆ อยู่ในมือ และแบบสุดท้ายก็คือลงทุนผ่าน ETFs ที่ไปลงทุนในหุ้นของบริษัทเหมืองทองคำต่างๆ อีกทีหนึ่ง ทีนี้มีอีกประเด็นสำคัญ ที่ผู้เชี่ยวชาญเขาเน้นย้ำกันมาเลยนะ คือเขาอยากให้เรามองทองคำเป็นการลงทุนระยะยาว คือซื้อแล้วถือไปเลย มากกว่าที่จะมองเป็นการเทรดหรือเก็งกำไรระยะสั้น เพราะการพยายามจะจับจังหวะเข้าๆออกๆตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเจ็บตัวมากกว่าได้กำไรนะ สุดท้ายนี้มันก็น่าคิดนักว่า แม้มูลค่าในเชิงแนวคิดของทองคำอาจจะอยู่เหนือกาลเวลา แต่ราคาของมันเนี่ยสิ ไม่เคยหยุดนิ่งเลย ในโลกที่ทุกอย่างผันผวนแบบนี้คำถามก็คือ ทองคำเป็นแค่ของเก่าที่ตกยุคไปแล้ว หรือมันยังคงเป็นที่หลบภัยที่มั่นคงสำหรับนักลงทุนอยู่กันแน่คำถามนี้ก็คงต้องให้แต่ละคนลองไปขบคิดกันต่อดู